สวัสดีครับผม วันนี้ก็จะมาบอกเรื่องการแก้ปัญหาอินเทอร์เน็ต Wi-Fi AISFibre เห็นถามเข้ามานักตอนนัก หัวจะปวด เราเตอร์ขึ้นแดงมั่งเน็ตใช้การไม่ได้ นู่นนี่นั่น โอเค อันนี้ก็คือจะมาบอกกันง่ายๆเลยผ่านแอป My AIS พอทุกคนติดตั้งแล้วทุกคนก็ต้องจะเข้าไปล็อกอินผ่าน My AIS ตรงนี้นะ เราก็จะเข้าไประบบ นี่นะตรงนี้แอป My AIS สีเขียว โหลดได้หมดเนาะ Android iOS โอเคพอเข้ามาตรงนี้นะเดี๋ยวจะล็อกอินก่อน เพราะว่าพอเราล็อกอินแล้วมันก็จะมีรหัสใส่ 6 หลักเข้าหน้าแอป โอเคก็อยู่ตรงนี้ แก้ปัญหาเน็ตข้างหลังเนาะตัวนี้ที่ถามเข้ามาแล้วตอนนั้นจะอยู่ 1 2 3 4 5 5 ฟอนต์นะ5สุดตัวสุดท้ายตัวที่ 5 กดได้เลยนะ แก้ปัญหาเน็ตแล้วมันจะมี AIS Playbox กับเน็ตบ้าน ถ้า AIS Playbox มีปัญหาก็ตัวนี้ แต่ส่วนมากจะเป็นเน็ตบ้านหลักๆ แล้วกดจิ้มเข้าไปเลยเน็ตบ้าน เอาปั๊มโอเค มันจะขึ้นแล้วนะครับแล้วก็เห็นไหมมันก็จะมีเน็ตช้า เน็ตบ้านหลุด เน็ตบ้านใช้การไม่ได้ <coughs> ตรงนี้เนาะ จิ้มไปที่ <coughs> เน็ตบ้านใช้การไม่ได้เลยนะ ถ้าใครเน็ตมีปัญหา เราก็กดยืนยัน รีเซ็ตปั๊มได้เลย ตรงนี้ ผ่านตรงนี้ได้เลย โอเค แต่ถ้าแบบว่าแค่หลุดเฉยๆหรือช้ารีเซ็ตตรงนี้เป็นตัวกลาง กดเหมือนกันยืนยันเหมือนกัน กดปั้งแล้วรอยืนยันได้เลย ตรงนี้เนี่ยเรากดยืนยันมันจะรีเซ็ตสัญญาณประมาณ2 นาทีมันจะขึ้นบอกเน็ตช้าได้หมดตรงนี้ หรือกรณีพบปัญหา <coughs> กรุณาโทร1175หรือเราจะตัวบนเราจะแจ้งนัดกับช่างให้มาดู ตรงนี้สถานะจะขึ้นหลังจากแจ้งกับช่างแล้ว <coughs> สถานะการแจ้งปัญหาดูย้อนหลังได้30 วันตรงนี้มันจะขึ้นบอกเลยนัดกับช่าง เราจะนัดแล้วช่างจะเข้ามาดูทุกอย่างตรงนี้ อันนี้คือ get เนาะโอเคแล้วคือแก้ปัญหาเน็ตบ้านมีปัญหาใช้การไม่ได้มันขึ้นโลสีแดงเน็ตหลุดหมุน ไม่มีสัญญาณทุกอย่างครอบคลุมเลยจบที่ตัวนี้ได้เลย ขวาสุดแก้ปัญหาเน็ตบ้านจาก AISFibre วันนี้ก็เอาบอกกันแค่นี้เนาะจากคำถามที่ถามเข้ามาเยอะเดี๋ยว EP ต่อไปก็จะมาสอนในต่อๆไป ครับผมขอบคุณมากครับ